รวบเลยอ่ะ
ต้องเสียงดังนะ
รวบอย่างนี้แหละ
เออใช่หนึ่งสอง
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่อง i9 Channel นะครับหรือว่าช่อง i9 นะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูร้านที่แบบว่า มีคือว่าร้านเนื้อเด็ดๆเลยคือว่าพี่ก๊อฟเขาพาไปเลี้ยงครับเลยผมจะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่ามันเป็นร้านอะไรครับแล้วมันมีเนื้ออะไรครับมีทั้งเนื้อมีผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านอะไรนะอย่าไปดูกันที่ร้านเลยว่ามันเป็นร้านอะไรครับแต่ บอกไว้ก่อนพี่ก๊อฟบอกว่าโคตรอร่อยเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับไป โอเคครับเพราะว่าตอนนี้เรากินกันไม่มีคนถ่ายเราก็ต้องตั้งกล้องถ่ายเองนี่ครับ ยิงยาวๆอร่อยมากนี่ครับหอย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  อืม อร่อยจริงเลย โคตรอร่อย ข้าว เนี่ยข้าวญี่ปุ่น
เออกว้างกว่าเยอะเลยเฮีย
อร่อย
เอาพี่เป็นหลักนะ
ไอเพียวเพียวกล้องตก
เอาทิชชู่รองไอ้นี่ดิ
อย่าหมด
กินให้หมดนะ อย่าเหลือนะมึงไม่เอา
โคตรสุดยอด
ก็เนื่องจากตอนนี้นะครับผมทุกคนไม่ว่างถ่ายให้กันแล้วก็กินอย่างเดียวเราเลยขอตั้งกล้อง กินให้ดูเลยแล้วกันนะ
ไม่มีใครลองเหรอมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยขอ
โอ้ไม่ได้แล้ว
พี่กินไปแล้วอ่ะ
สั่งดิ
สั่งได้
มอบ
สั่งได้
ไอ้สัตว์
ก็มาดิครับ
สั่งได้แต่สั่
เอาเมนูต้องดูเมนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
งต้องกินให้หมดนี่ครับเมนูแบบว่าเด็ดเลยอันนี้คือหอยตัวใหญ่มากราดอย่างนี้เลยนะ ราดนิดเดียวราดนิดเดียวไม่ต้องใส่มาก
พอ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 แล้วเวลากินดูดซวบดูดต้องเสียงดังนะ
ดูดท่วมเลยอ่ะ รวบอย่างนี้แหละ
เออใช่หนึ่งสอง เข้าไปดิซวบดูด
อืม
ของจริงบอกเลย
อร่อยโคตรอร่อย
ของจริง ของจริง
ตะกี้นี่ดูดแรงไปมันขึ้นจมูก อร่อยอ่ะ
ขอให้กินให้หมด
คือสั่งหาได้ไม่มีปัญหา
หาได้ด้วย
แต่มึงช่วยรับผิดชอบด้วย แล้วคลิปบิ๊กที่ส่ง คลิปบิ๊กนี่คือ AirDrop เข้าเครื่องพี่เลยไหมหรืออะไร ได้ เต็ม
นี่ครับแซลมอนแซลมอน
ถ่ายไปเดี๋ยวก็เต็ม
ดูนะแซลมอนนะดู
มันไม่เต็มหรอกแบบ มันใหญ่เยอะ นี่แล้วเนี่ย
สุดยอดจริงๆ
นี่หมูนะ
พูดนิดนึงแล้วพี่ก็ถ่ายพี่ถ่ายทำแบบดูอ่ะหรือว่า
ไม่เผื่อมันมีคำพูดที่มันใช้ได้
คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะ ผมจะเน้นกินเยอะ
พี่นี่แม่งกินแบบ
โอ้ยกูมั่งไอ้ห่ามั่งไป
เอาละ
โอ้คุณจะเอาสูตรละหมูมาอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้
โอ้พี่ชาย
หืม
หอยมาแล้วครับทุกคนหอยมาแล้วนี่ครับหอย ดู
พี่ก๊อฟเนื้อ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  ครับไม่ได้สั่งเนื้อกับไอ้หอยนั่นมาปะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายแล้ว
เติมน้ำจิ้มนิดหนึ่งครับ ต้องมาลองครับต้องมาลอง
ไอ้เหี้ยหมูอร่อยว่ะ เออหมูอร่อยเลย อืม
เปิดคลิป
นั่นคืออะไรอ่ะ
เนี่ยไม่รู้
insert ปั๊บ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 กิน
ไม่เนี่ย
ความรู้สึก
ไม่รู้ไอเบียวลงต้ม
อะไรอ่ะ
แซลมอนย่างซีอิ๊วมั่งมันแข็งมา
ไม่แล้วไม่เอา ซาซิมิไปย่าง
ไม่รู้
ซาซิมิก็ต้องกินดิบเลย
แบบเอาหมดอะ
เปิดคลิป
เฮ้ย ไอ้นายไอ้เหี้ย
ไป
มึงเอาไปย่างทำไม
ไอ้นี่ยาก
นี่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  มึงลงกูเห็น ดูเปล่ามันอยู่ในนี้ ไม่อันนี้แล้ว เปิดคลิปปั๊บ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 กินเสร็จให้ข้อมูล insert
เดี๋ยวผมขอตัวกินแป๊บหนึ่งนะ
เสร็จจบ
ตอนนี้ครับซูชิมาแล้วครับดูครับหน้าตาสดชื่นเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะ
แม่งกินทุกอย่างบอกเลย นายจัดหนัก เฮ้ย พาน้องๆมันมาเลี้ยงนะ
เอ้ยนี่แหละ
แต่มึงโอ้โหมึงแบบ
เราต้องลองเอานี้เลยนี่ครับ
มึงอยู่มานานแล้วนะ ฮะ มึงอยู่มานานแล้ว
เขากินนะเขาไม่พูดเยอะพี่ มันจิ้มอะไรเยอะไหนนะจิ้ม
นี่ ได้พอเข้าปากเลย
ANR อัง
เป็นไง
สุดยอด
เต็มคำ
อร่อย ตอนนี้ครับก็กินผมรู้สึกว่าผมอิ่มแล้วนี่ครับ
โอ้โหแดกเรียกอยู่คนเดียวไปทั่วด้วยไอ้ห่า
ก็ทุกคน นี่ดูผมกินแค่นี้ดูผมกินนิดเดียวเองนี่กินแค่นี้แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยแค่นี้ดูดิ
เขายกไปแล้ว
ตอแหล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 
เขายกไปแล้ว
โอเคแค่นี้ไปแล้วถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับ
ขอบคุณร้านเขาด้วยดิโอ้โห
ขอบคุณ ชื่อร้านอะไร
เคคิวยากินิกุฟูชิ
โอ้ชื่อยาวอ่ะพี่ก๊อฟพูด
เคคิวยากินิกุฟูชิอยู่ร่มเกล้า 11/1
ใช่ อยู่แถวนี้น่ะ
กินได้เลย
รถโล่งมากที่จอดรถสบายครับโอเคก็เกิดใครอยากมากินก็มากินได้ครับแต่คลิปนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย